สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พบกับอีเวนต์จี้ดาร์กใหม่นะ ก็ต้องบอกเลยว่าจี้ดาร์กวันนี้ support ตัวละคร meta ณปัจจุบันหลายตัวมากๆนะครับเพื่อนๆนะ ใครที่ยังไม่มีรีบจัดแจงกันไปใช้นะครับเพื่อนๆนะ อ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเราไปชมกันเลยดีกว่าครับว่ามีจี้อะไรกันบ้างนะ Let's go มาเริ่มกันที่จี้แรกเลยนะครับเพื่อนๆนั่นก็คือจี้ตะข่ายดักฝันเพชรสีน้ำเงินนะครับก็ต้องบอกเลยว่าจี้เนี้ยเป็นจี้ที่ควรข้ามเป็นอย่างยิ่งนะครับเพื่อนๆเพราะว่ามันเป็นความสามารถลองถึง 2 ความสามารถเลยนะครับที่ยัดมาให้เรานะนั่นคือล็อกค่าผ่านทางนะครับเพื่อนๆ 75% นะแล้วก็ตกเมืองได้เงินนะครับไอความสามารถที่ดีๆเลยก็คือป้องกันเอฟเฟกต์อันตราย 65%ครับนอกนั้นก็เป็นความสามารถที่แบบหาได้จากออฟทั้งนั้นเลยนะครับเพื่อนๆนะเพราะฉะนั้นจี้เนี้ยจึงควรข้ามนะครับเพื่อนๆนะไม่เหมาะแก่การหามาใช้เป็นอย่างยิ่งนะครับเพื่อนๆนะเปลืองช่องจี้นะครับ จี้ต่อไปนะครับเพื่อนๆนั่นก็คือจี้ตะข่ายดักฝันกุหลาบคำสาปนะครับก็ต้องบอกเลยว่าจี้เนี้ย support ตัวละครสายล้มหลายตัวมากๆเลยนะครับใครที่มีตัวละครอย่างบลอสซั่ม แซนดี้ โดยอนพระไพมณีเพรสิเดนโคหรือว่าโคนะครับเพื่อนๆนะก็ลองจัดแจงกันไปใช้ดูนะครับเพราะว่าให้ความสามารถตึงๆที่เหมาะกับตัวละครเหล่านี้มาเลยนะครับเพื่อนๆนะนั่นก็คือความสามารถยกเว้นค่าผ่านทาง 55% นะครับใช้ได้ไม่จำกัดครั้งเลยนะครับเพื่อนๆนะแล้วก็จะเป็น skill เอฟเฟกต์กุหลาบ 80% เลยนะครับโคตรเยอะนะครับเพื่อนๆนะ แล้วก็จะมี skill ทีเด็ดเลยนั่นก็คือ skill กับดักสปริงนะครับเอาไว้เล่นด่านที่แบบวางหลุมดำที่เกาะล้างได้นะครับเพื่อนๆนะโคตรดีเลยนะครับจี้นี้นะลองจัดแจงกันไปใช้ดูนะครับ จี้ต่อไปนะครับนั่นก็คือจี้หมวกราชาที่ถูกเนรเทศนะครับเพื่อนๆนะจี้เนี้ยเป็นจี้ที่สำคัญมากๆนะครับควรจะมีติด ID ไว้นะครับเพื่อนๆนะเป็นจี้ที่ทำให้สามารถจัดเซตจี้ได้อย่างง่ายดายนะครับเพื่อนๆนะควรจะมีติด ID ไว้นะครับเพื่อนๆ ใครที่ยังไม่มีรีบจัดนะครับเพื่อนๆนะสำคัญมากนะครับ จี้ต่อไปนะครับเพื่อนๆนั่นคือจี้ราชาที่ถูกเนรเทศหมัดหุ่นไร้กานะครับก็ต้องบอกเลยว่าจี้เนี้ย ใครที่ชอบเล่นตัวที่มี skill พื้นที่ไฟนะครับเพื่อนๆนะ จี้เนี้ยตอบโจทย์มากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น สุดสาคร เดฟมิงหมิงหรือว่าจะเป็นผีเสื้อไฟนะครับเพื่อนๆนะพวกตัวละครที่มีพื้นที่ไฟทุกตัวนะครับเหมาะกับจี้นี้มากๆนะครับใครที่ชอบแบบทอยพลาดแล้วต่อยทอยพลาดแล้วซาบนะครับจี้เนี้ยตอบโจทย์มากๆเลยนะครับเพื่อนๆนะลองเก็บไปพิจารณากันดูนะครับเพื่อนๆนะคุ้มค่าครับจี้นี้ จี้ต่อไปนะครับเพื่อนๆนั่นคือจี้ยมทูตแห่งความตายนะครับก็ต้องบอกเลยว่าจี้เนี้ยเป็นจี้แปนที่แบบเปอร์เซ็นต์สูงมากๆเลยนะครับ50พอไม่ติดบวกทีละ15นะครับเพื่อนๆนะโคตรเยอะนะครับแล้วก็จะมี skill โดนก๊อปปี้ 55% พอไม่ติดบวกทีละ10ด้วยนะครับและที่สำคัญเลยก็คือมี skill ป้าย stop นะครับหรือว่าป้ายหยุดนะครับทำให้การเล่นของเรานั้นสามารถเล่นได้โคตรง่ายนะครับเพื่อนๆนะสามารถเซตตำแหน่งการทอยได้เลยนะครับเพื่อนๆนะโคตรโกงนะใครที่เป็น main ตัวละครอย่างฮุนหรือว่าจะเป็นเดทหรือว่าจะเป็นผีเสื้อไฟนะครับหรือว่าจะเป็นฮอรัสนะครับเพื่อนๆนะหรือว่าจะเป็นตัวละครอย่างมันวอลล่างสีชมพูนะครับเพื่อนๆนะปิดจี้นี้ไม่ใช้เนี่ยโคตรโหดเลยนะครับเพื่อนๆนะ โคตร god หรือว่าพวกตัวละครที่แบบไม่มีแปลนในตัวเองนะครับเพื่อนๆนะจี้เนี้ยควรหาเป็นอย่างยิ่งนะครับเพื่อนๆนะคุ้มค่าจริงๆ <laughs> จี้ต่อไปนะครับเพื่อนๆนั่นคือจี้บัตรเชิญเพชรสีแดงนะครับก็ต้องบอกเลยว่าจี้เนี้ยเป็นจี้บัตรเชิญสายตั้งรับนะครับเพื่อนๆนะให้ skill โจมตีมา1 skill นั่นคือ skill บัตรเชิญนะครับ 75% นะแล้วก็จะเป็น skill ป้องกันเอฟเฟกต์อันตราย 65% นะครับ สำคัญมากๆนะครับ skill นี้นะ ทำให้เราไม่ถูกสาบไม่ถูกเอฟเฟกต์กุหลาบไม่ถูกเอฟเฟกต์เต่าแตกนะครับเพื่อนๆนะโคตรดีเลยนะแล้วที่สำคัญเลยก็คือป้องกันการขังคุกถึง 47% นะครับเพื่อนๆนะยุคนี้ถ้าเราโดนการโจมตีแบบขังคุกเข้าไปนะครับเพื่อนๆนะตายตายแน่ๆตายยังเครียด <laughs> ใครที่ยังไม่มีควรรีบจัดแจงเอาไว้ใช้นะครับเพื่อนๆนะของโคตรดีนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆสามารถนำเอาไปเล่นกับเมเลียวโดยอนพระไพมณีบอสซัมและที่เด็ดเลยก็คือเหมาะกับตัวละครผีเสื้อไฟมากๆเลยนะครับจี้นี้นะโคตร god เพื่อนๆ โอ้โหและอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับเพื่อนๆนะลองตัดสินใจกันดูนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืม login นะครับเพื่อนๆนะแล้วก็เล่นเกมแล้วก็เล่นให้ชนะนะครับเพื่อนๆนะเนี่ยทุกวันเลยนะจนหมดอีเวนต์นะครับเพื่อนๆนะเนี่ยแล้วก็ เนี่ยเพื่อนๆครับเพื่อนๆก็มาแลกรางวัลได้ตรงนี้เลยนะเนี่ย1,000 หินเพชร500 หินเพชร เนี่ย แล้วก็ทีเด็ดเลยนะครับเพื่อนๆนะเพื่อนๆเล่นวันละ10รอบนะครับเพื่อนๆนะเนี่ยเพื่อนๆจะได้อันนี้มานะครับ อันเนี้ยพอได้มาแล้วปุ๊บมาแลกแสงออฟนะครับเพื่อนๆนะโคตรดีเลยนะมีการวิก 70% ด้วยนะครับในนี้นะโคตรดีเลยนะห้ามพลาดนะครับเพื่อนๆนะเล่นวันละ10รอบนะครับเนี่ยเอามาแลกนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆนะก็หวังว่าจะช่วยเพื่อนๆประกอบการตัดสินใจได้ไม่มากก็น้อยนะครับเพื่อนๆก็ลองไล่ตามเก็บจี้เหล่านี้ดูนะครับเพื่อนๆนะเนี่ยใครที่ยังไม่มีเนี่ยจี้สำคัญทั้งนั้นเลยนะครับโดยจี้ที่ผมจะแนะนำนะครับนั่นคือจี้หมวกราชาที่ถูกเนรเทศนะครับเพื่อนๆนะแล้วก็ตามด้วยนี่เลยเนี่ย จี้แปนอันเนี้ยนะเพื่อนๆนะของโคตรดีนะครับเพื่อนๆนะ เนี่ยก็ไล่ไปเลยนะครับเนี่ยอันนี้ก็ดีโหดีแม่งทุกจี้เลยนะครับเพื่อนๆนะเนี่ยใครที่ชอบเล่นสายพื้นไฟอันนี้แม่งก็ดีอีกนะเพื่อนๆนะ แต่ส่วนตัวผมนะครับผมจะทำจี้ใหม่นะครับเพื่อนๆนะเพราะว่าผมยังไม่มีนะจี้นอกนั้นผมมีหมดแล้วนะครับเพื่อนๆนะเดี๋ยวอาจจะทำคลิปสุ่ม จี้นี้ตามมาทีหลังนะครับเพื่อนๆนะเพื่อนๆก็ทำจี้ระมัดระวังกันด้วยนะครับเพื่อนๆนะ <laughs> จี้ดาร์กไม่มาทุกอาทิตย์เลยนะครับเพื่อนๆนะ เก็บเพชรกันด้วยนะครับเพื่อนๆนะเพราะว่าใกล้จะอัปเดตใหญ่แล้วนะครับเพื่อนๆนะ เก็บไปทำตัวละครสำคัญสำคัญนะครับเพื่อนๆขาดเหลือจี้อะไรก็ค่อยมาตามเก็บกันทีหลังนะครับเพื่อนๆนะ สำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากช่องผมนะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย